พรรคเพื่อไทยครับเขาโพสต์แล้วว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยโหวตเห็นชอบในการปรับแก้ไขงบประมาณของกระทรวงมหาดไทยนะครับตามความเห็นของกรรมาธิการเสียงข้างมากเมื่อวานที่มีการโหวตกันนะนะไม่ใช่ว่าโหวตเห็นชอบให้ไปตัดงบทำฝายนะครับเพราะว่าการอภิปรายถกเถียงกันเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมีการโจมตีหาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีเจตนาทุจริตมีฮั้วกันหรือเปล่าทำไมถึงนู่นนี่นั่นอ่ะก็ดราม่าไปอ่ะไปดูกันเอา แล้วก็ชี้แจงนะครับว่าฝายเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย เขาโดนเรื่องนี้มาโดยตลอดเป็นเป็นปัญหานะเออไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็การเป็นแบบแล้งซ้ำซากเพราะมันไม่มีฝายไงคือน้ำมันไม่พอ การอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงนามโดยพรรคเพื่อไทยครับ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เขาบอกว่าเอ้ยที่เขาเห็นไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากให้ทำฝายนะเอออย่าไปบิดเบือนเขาบอกมาแล้วตามนี้อ่ะก็ว่ากันไปดราม่าฝายนี่มันมหากาพย์มาเถอะเออ